สวัสดีครับ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่ๆนะ ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่ามีพระองค์หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับผมได้เช่ามาประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วพี่ ก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ตรงไหนนะวันนี้เพิ่งนึกออกว่าเออตัวเองเก็บไว้ที่ลิ้นชักโต๊ะทำงานนะพี่นะอ่ะก็เป็นเนี่ยครับองค์นี้นะพี่แล้วก็ผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะผมได้มาทั้งกล่องแบบนี้เลยเจ้าของเขาใส่กล่องแบบนี้เลยพี่เห็นไหมกล่องเก่าๆแบบ นี่มีเทปกาวเทปกาวจนเหลืองแล้วนะพี่เห็นไหมเทปกาวนี่เหลืองแล้วนะอ่าเนี่ยผม อันนี้ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรนะครับน่าจะโดนกาวนะ อ่าก็ได้มาแบบนี้พี่เห็นไหมพี่ดูความเก่า ดูความเก่าแล้วดูความคมเห็นไหมพี่ ขนาดพระที่อ่าผ่านการใช้มานะพี่แต่ยังสวยคมเห็นไหม องค์นี้ถ้าเป็นพระที่สมบูรณ์แบบไม่ผ่านการใช้เลยอ่ะคงจะเป็นพระที่คมชัดลึกมากนะพี่นะอันนี้เป็นวัดระฆังนะพี่เป็นวัดระฆังนะพิมพ์ฐานแซมนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับมามามาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ มาชมกันเลยนะครับอ่าองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระอ่าอย่างที่ผมเอ่ยไปเบื้องต้นพี่ ผมเพิ่งนึกออกว่าผมเช่าพระองค์นี้มาประมาณสัก สามสี่ เดือนได้พี่อ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ตรงไหนนะพี่จนลืมนะครับอ่าก็ เก็บไว้จนลืมนะพี่เพิ่งจะนึกออกว่าอ๋อตัวเองเก็บไว้ในลิ้นชักนะพี่นะเก็บไว้ในลิ้นชักนะครับอ่านะครับพี่ๆเห็นไหม พี่ๆดู อ่าดูดูเนี่ยพี่ เหลืองแล้วนะเนี่ยเทปกาวพวกนี้เหลืองแล้วเห็นไหม อ่าแล้วฝาเนี่ยก็เหลืองหมดแล้วเห็นไหมพี่ อันนี้เปิดสอบถามราคานะพี่เปิดสอบถามราคานะ ผมว่าผมเช่ามาแพงพี่องค์นี้ผมเช่ามาแพงผม ผมเช่ามาแพงจริงๆนะพี่ผมเช่ามาแพงนะครับอ่าเช่ามาแพงแต่เก็บจนลืมอ่ะพี่อ่าคิดดูว่าเก็บจนลืมอ่ะเช่ามาแพงเก็บจนลืมอ่ะคิดดูนะครับอ่านะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะเห็นไหมครับใบหูองค์นี้ความสวยนะครับพี่ความสวยความคลาสสิก นี่เห็นไหมครับยังมีเส้นนะครับนี่เส้นพระทิพย์หรือเส้นพระริ้วจีวร สังฆตินะครับเส้นยังเป็นเส้นสังฆติสองเส้นเห็นไหม แล้วดูเหลี่ยมมุมแขน มันพี่เหลี่ยมมุมแขนเนี่ยคมชัดลึกนะพี่เห็นไหม อ่าองค์นี้เป็น พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะพี่นะฐานแซมวัดระฆังนะพี่องค์นี้กด กดติดชัดมากพี่องค์นี้กดติดชัดพิมพ์มากเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมใบหูนะครับนี่ใบหน้านะครับเกศเห็นไหมติดชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าแข้งตรงเส้นแซมฐานนะครับเห็นไหม ติดชัดเจนทุกอย่างพี่องค์นี้นะครับเส้นบังคับพงบังคับพิมพ์ติดชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังพี่เห็นไหมด้านหลังโอ้โหนี่ด้านหลังนี่เนื้อแบบ ตุบตับหนุบหนับเลยนะพี่นะเนื้อตุบตับหนุบหนับเลยนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหพี่จ๋า บอกแล้วว่าองค์เนี้ยผมเช่ามาแพงพี่ผมเช่ามาแพงผมเช่ามาแบบ ประมาณสัก สามสี่ เดือนได้พี่จำไม่ได้นะครับเพิ่งนึกออกว่าอ๋อตัวเองเช่ามาแล้วเก็บไว้ในลิ้นชักพี่ อือหือลิ้นชักโต๊ะทำงานนะเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานเพิ่งนึกออกพี่โอ้โหดูด้านข้างเลยครับ อ่าไม่สาธยายมากนะพี่นะไม่สาธยายมากผมพี่พี่ พี่ๆทุกท่านดูพิมพ์เป็นนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูพิมพ์เป็นอยู่แล้วนะครับดูพิมพ์ดูเนื้อหาเป็นอยู่แล้วนะครับมีอย่างเดียวคือผมส่องเนื้อให้พี่ดูแล้วกันนะครับผมส่องเนื้อให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ เป็นไงพี่เนื้อตุบตับหนึบหนับไหมพี่เห็นไหมอ่าเนี่ยผมซื้อมาแพงนะพี่นะผมได้มาแพงนะครับผมเช่ามาแพงพี่องค์นี้ผมนึกเก็บเก็บจนลืมนะครับวันนี้นะครับก็นึกออกเอ้ย นึกขึ้นได้นะครับว่าตัวเองเก็บไว้ในลิ้นชักนะพี่กับพี่คิดดูว่า สามสี่ เดือนอะ แล้วก็มาในกล่องมาเนี่ยผมใส่กล่องมาเนี่ยพระเขามากล่องแบบนี้เลยพี่เนี่ยได้กล่องมาแบบนี้เลยนะครับอ่าเจ้าของเดิมเขาใส่กล่องแบบนี้มานะผมก็ เอามาก็เก็บไว้ในลิ้นชักก็ลืมเลยนะพี่อ่าวันนี้นะก็ก็เอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเอามาแบ่งปันนะพี่นะแต่ราคานะพี่เปิดสอบถามนะ องค์นี้ผมเปิดสอบถามนะพี่นะ เปิดสอบถามนะพี่นะ ราคาผมได้มาแพงนะครับผมได้มาแพงองค์นี้เปิดสอบถาม เห็นไหมครับพี่ดูค่าปงค่าแป้งเห็นไหมขนาดพระผ่านกระใช้นะครับนี่ นี่เห็นไหมค่าแป้งจะเป็นปืดๆหนึบๆเห็นไหมนี่เส้นริ้วสังกติตรงนี้ยังติดนะแล้วดูตรงแขนนี่พี่ พี่ๆดูตรงแขนเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมดูสันเหลี่ยมแขนโอ้โหนี่เป็นสันคมเลยนะพี่นะเห็นไหม องค์เนี้ยถ้าเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้นะผมบอกเลยว่าเป็นพระที่คมมากพี่น่าจะคมมากนะพี่นะอ่าเนี่ยผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงอ่ะผิว องค์จริงเนื้อนี้เลยนะครับพี่องค์จริงผิวพรรณแบบนี้เลยนะครับนี่ พี่ๆดูอ่ะนี่เห็นไหม อ่าเนี่ยผมให้ดูนะครับมุมทะแยงนะครับมุมตะแคงด้านข้างเห็นไหม อ่าเนี่ยครับนี่ด้านข้างเห็นไหมตัดเรียบร้อยพี่แล้วดูมวลสารนี่พี่เห็นไหมเป็นก้อนๆเห็นไหม เห็นไหม อ่ามวลสารนี่เป็นก้อนๆเลยเห็นไหมครับอ่ามวลสารนี่เป็นก้อนๆเลยนะครับนี่ นะครับเนี่ยเป็นก้อนๆเลยนะครับเนี่ย มวลสารนี่เป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ พิมพ์ฐานแซมนะเขาจะเป็นหลังแบบนี้นะพี่นะหลังเรียบๆนะพี่นะพิมพ์ฐานแซมเขาจะหลังเรียบๆนะพี่นะ แต่หลังเรียบๆพี่ก็จะ นั้นไปนะครับพี่เห็นไหมมีรอยหลุดล่อนของมวลสารนะครับนี่มีรอยโพรงนะครับเห็นไหม นี่เนื้อหนึกนุ่มเลยพี่องค์นี้นะโอ้โห ให้พี่ๆก็อยู่ที่ว่า ใครจะได้เป็นเจ้าของคนต่อไปนะพี่นะใครจะได้เป็นคนเจ้าของคนต่อไปก็พระสวยๆแบบนี้ใครไวใครได้ไปพี่ใครไวใครได้ไปนะอ่าผมไม่อธิบายพิมพ์ทรงแล้วนะพี่นะเพราะว่าผม ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย ดูเป็นกันทุกคนนะครับดูพิมพ์ทรงเป็นทุกคน มีอย่างเดียวคือผมต้องส่องค่อยๆส่องเนื้อให้พี่ๆดู เห็นไหมครับพี่ๆดูเนื้อดิ แล้วดูคราบแป้งแล้วคราบลาต่างๆพี่ดูคราบแป้งดูคราบลาต่างๆเนี่ยครับเนื้อเห็นไหม โอ้โห อย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นพี่องค์เนี้ยผมเช่ามาแพงนะ ผมเช่ามาแพง ผมก็ขออนุญาตเปิดสอบถามราคาแล้วกันพี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นมวลสารไหม อ่าผมก็ขออนุญาตเปิดสอบถามราคาเหมือนกันแล้วกันนะพี่นะ อ่าถูกแพงก็ค่อยต่อรองราคากันนะพี่ ผมก็ ซื้อมาแพงได้มาแพงนะพี่นะผมเช่ามาแพงนะพี่องค์นี้ก็บอกแล้วว่าเก็บจนลืมนะพี่เก็บจนลืมนะองค์เนี้ยเพิ่งนึกออกว่าเออเก็บไว้ตรงในลิ้นชักนะพี่ เห็นไหม เขามาในกล่องนี้เลยพี่กล่องเก่าๆแบบนี้เลย กล่องนี้ น่าจะเป็นเจ้าของเขาเก็บไว้นะครับพี่นะเห็นไหม เหลืองหมดละเทปกาวเหลืองหมดละ อ่านะครับพี่ๆเห็นไหม องค์นี้เปิดแบ่ง ปันนะครับเปิดแบ่งปันเปิดสอบถามราคานะพี่นะเปิดสอบถามราคานะครับเห็นไหม อืมเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับนี่ดูเนื้อดิครับพี่ โอ้โหดูเนื้อดิครับเราดูด้านข้างแบบเนี้ยวัดระฆังครับเห็นไหม โอ้โหจี๊ดจ๊าดมากพี่ใครได้ไปก็คุ้มเกินคุ้มอ่ะพี่ผมบอกเลยว่าผมได้มาแพงตรงนี้นะครับผมได้มาแพงนะครับพี่ๆนะอ่าถ้าพี่ๆท่านใดก็สนใจก็โทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะพี่นะ มาสอบถามนะครับเปิดสอบถามราคานะครับเปิดสอบถามราคานะครับองค์นี้นะครับ อี พี นี้นะครับเปิดสอบถามราคานะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ